โอเคครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง NonNai Channel กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาทำอาหารนะครับผมหลังจากผมเลิกงานนะมาเหนื่อยๆวันนี้ก็ไม่รู้ทำอะไรนะครับก็บ้านนะครับผมตามภาษาคนอีสานบ้านๆเรามินี่นะครับผม แค่นี้เพื่อนๆพอจะเดาออกหรือยังว่าเป็นอะไร ใช่แล้วผมจะทำเมนูตำบักแตงครับผมตำบักแตงจวดๆมานี่เอาเริ่มตั้งแต่ซับเลยครับผมซับโชว์เลยเนี่ยแบบว่า ชิวๆครับผมก็ไม่มีอะไรมากก็สับนะ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะ สับไปเลย สับแบบนี้นะง่ายๆไม่ต้องวุ่นวายหั่นไปเลย โอเคประมาณนี้นะครับผมเสร็จแล้วเรียบร้อย พริกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกตัวหน่วยบักใหญ่เลย ดึกลงไปครับชีดแบ่งมันบ้างดึกลงไปแบบ นี่ขาดไม่ได้นะครับผม ผงนัวนะฮะไม่ได้เป็นสปอนเซอร์หรอกถ้าจะใส่ให้มันอร่อยทำไงรู้ไหมท่านผู้ชมนี่ แบบนี้ นี่นะเพราะนั้นประมาณนี้แหละก็ไม่เยอะไม่น้อยไม่เยอะไม่มาก <laughs> โอเค ตามเลยครับพี่น้อง เลือดแน่จังหน่อย ได้เลยมะเขือเทศครับพี่น้องลงไปเลยหนึ่งลูกพอ ไม่ใส่เยอะครับผมใส่ หลังจากนั้นก็นี่แกะขวดไหมนะครับนี่แซ่บไหมนะครับไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับแต่ผมชอบในแบรนด์เขาแกะไม่ไหมเลยพี่น้องจริงๆเลย จวดๆนะ หอมหอมพี่น้อง อู้เยอะไปไหมนะดึกลงไปเลยพี่น้อง ปึ๊บน้ำมะขามนะครับผม ไม่ยากครับ เสด็จเมียผมได้เตรียมมาให้เรียบร้อยเทลงไปปึ๊บ อ่าต่อไปกับน้ำตาลครับ ผมมักหวานเนาะก็ใส่หลายจังน้อยเปรี้ยวหวาน ปึ๊บน้ำปลาครับต่อไปทิพรสนะจ๊ะ The original of fish sauce นะ หนึ่งครับ นี่เดี๋ยวพอคนถือกินต่อไปครับไปเอกเข้าบักนาวเนาะบัดนี้ นี่ เฮ้ยสมแขวดิ นี่แหละ อืม ดึงลงไปเลยครับพี่น้อง ส่งเองส่งเองหน่อยมัน แค่นี้แล้วครับผมเอาแกงลง อืม ไม่ได้ยากครับผมเฮ็ดง่ายๆอ่ะอืมใครก็ไปซื้อกินจักแซ่บบ่แซ่บร้านไหนแซ่บร้านไหนบ่แซ่บตำกินแม่งเลยอืม เป็นไงบ้างคือปะ โอ้ยหน่อยสดๆอยู่เดี๋ยวซิมบ้างก่อน แซ่บเหรอพี่น้อง แซ่บอีหลีว่ามันสิเข้มบ่เข้มบ่เนาะบ่ได้บ่เข้มบ่ได้เนาะบ่ได้ใส่น้ำปลาหลายแซ่บบ่ บ่มีหยังตัก ตักใส่จานอย่างเดียว จบครับ โอ้ย ผู้ใดเบิ่งดึกๆก็น้ำลายแตกขอโทษขออภัยนำเด้อครับอืม เอาละบัดนี้ฮอดแล้ว อืมจักหน่อย เป็นไงครับพี่น้องอุ้ย ตำบักแตงพร้อมเสิร์ฟครับเป็นตาแซ่บหลายเพี่ย น้ำปลาแดกเอ้ยหอมครับ มามากินข้าวนำกันบัดนี้มามามา โอเคครับผมว่าตอนนี้นะครับคุณแฟนของผมก็กำลังทอดไก่นะจ๊ะ ทอดไก่กินกับตำบักแตง อือหอมปีกบนไก่นะครับผมกับน่องไก่ อือ หอมครับพี่น้อง กับตำแตงแล้วมันก็จวดนั่นตัว เนาะ กำลังทำอะไรอยู่จ๊ะ
ย่างอย่างน่าเลยสิได้กินใหม่ๆเลย
อืมบอกคือเลยเนาะ ก็กำลังทอดไก่อยู่นะจ๊ะ ไปดูทางนี้มีอะไรให้ดู ดูดีดูดีดูดี มึงคือตุ๊กตาเนี่ยมึงได้เห็นด้วยเนี่ย แมวผมนะผม มันสบายครับ คุยกับท่านผู้ชมหน่อยสิ เดี๋ยวคุยกับแฟนคลับนั่นเนี่ย เอฟ ซี ถามเบิ้งเนี่ยแล้ว เอฟ ซี ทั้งบ้านนะครับนี่ก็แมวของผมเองนะก็ ไม่มีอะไรผมก็มานอนเล่นกับแมวอะไรประมาณนี้ ผมก็ไม่ค่อยชอบแมวหรอกนะแต่แฟนผมชอบผมก็เลย ผมก็เลยชอบไปด้วยนี่ ติมากันแบบกิ๊ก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  กิ๊ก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  ฟินฟินหลาย โอเคครับตอนนี้ไก่ก็กำลังจะสุกแล้วนะครับผม อู้เหลืองหุยๆเลยพี่น้องเอ้ยเป็นตาแสบมาก การเฮ็ดอาหารนะครับคือจังการท่องเที่ยวเนาะพี่น้อง ความสุขไม่ได้อยู่ที่ สำหรับการเที่ยวเนาะ ความสุขไม่ได้อยู่ที่ ปลายทางนะครับเนาะมันอยู่ที่ระหว่างทางคือกันกับการเฮ็ดอาหารครับ ความสุขบ่ได้อยู่ที่ตอนอาหารแล้ว มันอยู่ที่ระหว่างกำลังเฮ็ดอาหารนะครับ มันเป็นความสุข ได้กลิ่นหอมๆเห็นน้ำมันเดือดแล้วโอ้ยคนเฮ็ดงาน มันหอมชื่นใจแล้ว อืมเซาเมื่อยอ้าวบัดนี้ เบิดแล้วนะครับเนาะโอเคเอามาขึ้นมากินมันโอเคครับโอเคทั้งคลิปแล้วตอนนี้เสร็จเรียบร้อยครับอาหารเราไก่ทอดนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยตำแตงกูนะ นี่เดียว อืม เอออืม อืม เบิ่งพี่น้องมันฮ้อน อือหือฮ้อน <laughs> ฮ้อนครับอือหือ แซ่บหลายพี่น้อง อือหือ อือ แซ่บอีหลีผมมักแห้งสองเมนูนี่ ผู้สาวเพิ่นเฮ็ดผู้สาวผมเพิ่นเฮ็ดทอดไก่แซ่บนะอืมอืมทำนองมาเลย ส่วนผมนี่อืมเฮ็ดตำแตงแซ่บ ประมาณนี้นะครับแซ่บดี ผู้ใดว่างๆก็หาเฮ็ดกินได้เนาะครับเนาะเฮ็ดกินเองอยู่บ้านเฮาง่ายๆโอเคสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะขอกินข้าวกันครับถ้าไผมากก็กดไลค์นะครับเนาะถ้าไผมากก็กดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe นะครับช่อง NonNai Channel นะครับผม NonNai Channel กดติดตามเรากดกระดิ่งแจ้งเตือนนั่นเนาะเสียรับการอัปเดตกับผมในสู่คลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวกินข้าวก่อนสวัสดีครับ <laughs>
Familiar, bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started out.